ตรวจในเครื่องแบบสองคนฮะในร้อยมาด้วย พวกคุณผู้ต้องหามาหน่อย
เดี๋ยวผมให้
ผู้เสียหายยืนอยู่นี่พี่เสียหายยืนอยู่
น้องปืนกลหนักมาเลย
ไม่ต้องกันนะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องแล้วฮะ
ไม่ต้องแล้วไม่มีไม่มีของกลางของกลางมันรถยนต์
แถลงข่าวในส่วนของการที่นัก ฝ่ายสืบสวนได้จับกุมกระทำความผิดของผู้ต้องหาลักทรัพย์นะครับชื่อนายวิทยานะครับ สุดีแม็ก หมายเลขทะเบียนปลสามหกศูนย์ศูนย์กทมนะครับ ก็ก็คงจะเป็นลักษณะที่ ตามที่รายละเอียดในพฤติการที่ได้แจกจ่ายไปแล้ว เหตุเกิดที่หน้าโรงเรียนคริสต์นะครับซอยสุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่งแขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพ ได้แจ้งความไว้ที่สน.พระโขนงนะครับ และได้ออกสืบพนักงานสอบสวนได้สืบสวนสามารถจับกุมได้นะครับที่บริเวณถนนเสรีไทย นะครับบริเวณปากซอยเสรีไทยที่ห้าสิบสี่ ครับและผู้หา ขยายผลนะครับว่าได้กระทำความผิดตามหมายจับของสน.โชคชัยอีกครับ หมายจับ เดือนกุมภาพันธ์ปีสี่เก้า และคดีลักทรัพย์ข้อหาลักทรัพย์นะครับและคดีลักทรัพย์ที่สน.ท่าข้าม นะครับหมายจับที่ หนึ่งแปดหกทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหมครับถูกต้องนะครับ ครับ ตามประวัติของผู้ต้องหาเคยต้องหาคดีลักทรัพย์รถยนต์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์และมุกดาหารครับรายละเอียดอยู่ในปรากฏในภาพ อยู่ในเอกสารบันทึกครับ น้องเดี๋ยวแจกจ่าย ผู้สื่อข่าวจะสัมภาษณ์ผู้ต้องหาไหมครับ
แหวน ฮะ แหวน
แวน
แหวนหรือแหวน
แวน
แหวน
แวนแวน
แหวน
สี่ครั้ง
ห้า ตั้งแต่เข้ากรุงเทพมาทำสมัครงานแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เหรอ กี่รายจำได้ไหม ห้าราย ห้าเหรอเท่าที่จำได้นะ
แล้วขายนี่ไอ้ล้อที่เอาไปไปขายถอดไปขายนี่ได้ได้ทีเท่าไหร่ครับ
ก็
สี่ห้าพัน
ทำไมเอาแค่นั้นนะ
ไม่รู้จักที่ขายที่
ไม่รู้ที่ขาย ถ้ารู้ที่ขายก็ขายหมด
ครับ
อืม
อืม
ที่ขายแล้วมีร้านประจำไหม
ก่อนหน้ามาทำไอ้นี่ทำอะไรอยู่
ก็ไม่ได้ทำอะไร
อยู่บ้านทำอะไร
ที่พ้นโทษออกมาก็
พ้นโทษคดีอะไร
ลักทรัพย์
ลักทรัพย์ลักอะไร
ลักรถยนต์
ที่ไหน
อ๋อเคยติดคุกมาแล้วใช่ไหม
ที่ไหน
อ๋อ
ติดมากี่ปีครับ
ลักที่ไหน
ที่กาฬสินธุ์
กี่ปีอะ
สองปี
รถอะไรวะ
รถยนต์
รถยนต์ทำไมมันโดนน้อยจัง เอาอะไรไปมั่งเอาอะไรไปขายมั่ง
ขโมยไปกี่คัน
ไม่ได้เอาอะไรไปขาย
ลักแล้วเอาคืนคืนเขาเหรอ
ครับ
หรือเจ้าของก็จับได้
ไม่ใช่เจ้าของจับได้
โดนตำรวจจับได้
ไม่ได้โดนตำรวจจับได้
แล้วเองเอาไปทำอะไร
กลับไปเที่ยวงานพิจิตรแล้วก็ เช้ากลับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ลูก
เอาให้ใหม่เลยก็ได้ครับ
เขาไม่ได้กลับด้วยเขาเลยแอบกลับ
อ๋อจะฟิตติ้ง
อ่า เป็นรถบริษัทเหมือนกัน
ไม่ลูกคนในหมู่บ้าน
เอาเอารถคนในหมู่บ้าน
อ่าแล้วลูกเขาลูกชายเขาไปด้วย
อ่าแต่ขากลับเป็นขับกลับคนเดียว
อ๋อถ่ายไปเลยครับ
ทิ้งลูกชายเขาไว้
ใช่
อืม แล้วเคยเกมกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ลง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  ผมเนชั่นครับ
ห้าครั้ง
มันก็ไล่
โดนเข้าเรือนจำหมดเลยป่ะ
อ่านชื่อคน
ไม่ได้เข้าสอง
แน่นอน
เหรอคดีอะไรส่วนใหญ่
ลักทรัพย์
ลักทรัพย์ ได้อะไรมากสุด
ผู้จัดการเนี่ยนะ
ลักรถเนี่ยนะ
นั่นแหละ
จะเอาอย่างเดียวเลย
อ๋อลง
ก็สมัครงานไปเรื่อยแล้วก็ว่างก็เอาไปเรื่อย
ใช่
มีอะไรประทับใจสุดวะ ที่เอามาไม่มีเลย
แต่ออก
รูปเนี่ยนะ
ต้องมีเรื่องดิโอ้โห
ไม่ไม่ ตัวตัวจริง
ฮะ แล้วกะว่าจะโดนกี่ปีงานนะ แล้วคราวที่แล้วโดนกี่ปี
สองปี
สองปี โดนในเรือนจำเนี่ยสองปี กี่เที่ยวแล้วเรือนจำเนี่ย
ตรงพระโขนงนะมันอยู่สอนอเขตสอนอพระโขนง
ฮะ แหวน กี่เที่ยวแล้วเรือนจำอ่ะ เข้าไปเข้าออกอ่ะกี่เที่ยวแล้ว
อยู่ที่ไม่เฉยทำอะไรไม่ได้เลยกลับบ้านกลับไม่ได้
สามเที่ยว
เอา
เรือนจำไหนบ้างวะ เรือนจำไหนบ้างเนี่ย
กาฬสินธุ์แล้วก็พิจิตร
ฮะ
กาฬสินธุ์แล้วก็พิจิตรกรุงเทพ
กาฬสินธุ์แล้วกรุงเทพ กรุงเทพสองรอบ
กาฬสินธุ์สองรอบ
กาฬสินธุ์สองรอบ อะไรได้ไหม
อ่ะโอเคเนาะ
เอาละขอบคุณ
ครับขอบคุณครับอันนี้ก็เนี่ยอ่ะ
แอมเลยเหรอ
ไม่แน่ใจครับ
ไอ้ใหญ่มันข่าวไหนใหญ่กว่านี้นะวิทยาปะ
อืมแต่ ทัวร์ออกแน่นอนครับ
ที่นี่เลยออกทีวี